บำรุงร่างกายก่อนนอนนะครับ หนึ่งแก้วเต็มๆเลยนะครับ ทานทุกวันนะครับ ทานไว้เป็นยาประจำบ้านไปเลย บำรุงร่างกายของเรา ตั้งภูมิต้านทาน ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ กินสามเวลายิ่งดีครับ ตามด้วยน้ำอุ่นทุกครั้ง บางคนที่ว่าไม่เห็นผลเลย ทำ ทำไมอาการไม่ดีขึ้น เพราะว่าเราดื่มน้อยไปนะครับ เราต้องดื่มแบบดื่มให้กระทุ้งโรคไปเลย เพราะตัวยามากกว่า สามสิบ ชนิดนะครับ ในขวดเดียวเนี่ย แต่ละชนิดก็จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายของเรา ให้สุขภาพดีขึ้นครับ ทานไปเป็นประจำนะครับ ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย